พระเครื่องวันละองค์วันนี้ขอนำเสนอ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนปี 16ครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนปี 16ดูง่ายๆนะฮะดูง่ายๆเอามาพิจารณากันว่าแท้เก๊เขาดูยังไงกันนะ มาดูกัน หนึ่งแล้วดูพิมพ์ให้ลึกคมลึกคมมีมิติก่อนครับคือพระไม่โดนถอดพิมพ์มาเห็นไหม ตัวสังคติเป็นเม็ดๆเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นเม็ดๆเป้งๆเลย นี่ตัวหนังสือก็คมลึกชัดนะครับนี่หนึ่งอย่างแล้ว อย่างที่สองดูนี่นะเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีกระไหลทองด้วยรุ่นนี้มีกระไหลทองด้วยนะครับมีกระไหลทองด้วยมีในซอกตรงไหนที่นูนๆโดนสัมผัสก็กระไหลทองก็จะสึกหายไปตามธรรมชาติของพระแท้ธรรมชาติ ของพระเครื่องเนาะเห็นไหม จะมีในซอกในซอกแม้แต่ตรงที่รอยตะไบก็มีนะเห็นไหม รอยตะไบก็มีนิดๆหน่อยๆมีเห็นครับมีกระไหลทอง สาม เขาใช้เครื่องขัดยาแดงมันจะมียาขัดนะยาขัดคือเขาขัดในเครื่องไฟฟ้าปั่นแล้วก็ถู มีคราบยาแดงอยู่ในซอกพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเขาเรียกว่าทอเหลี่ยม มันมีทอเหลี่ยมกับทอไม่เหลี่ยมนะอันนี้ทอเหลี่ยมเห็นไหมทอทหารมันจะเป็นเหลี่ยมขึ้นแหลมๆเนี่ยอันนี้คือพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมครับนี่แล้วก็ก้นอุดทองแดงเขาจะขัดด้วยเครื่องขัดไฟฟ้านะมันเขาจะเนียนมือเห็นไหมมันจะเนียนมือรอยตะบงตะไบก็พอมีเห็นขัดไม่หมดหรอกขัดไม่หมดหรอกก็มีรอยตะไบเห็นพระแท้ดูง่ายพระแท้ ดูง่ายมากๆตามประวัติก็ พิธีปลุกเสกเสาห้าปี16อาจารย์เกจิอาจารย์ก็ปลุกเสกกันหลายท่านเนาะ จะมีรุ่นที่นำมาปลุกเสกตอนนั้นเลยคือ 2,500 องค์ 2,500 องค์แล้วเขาก็จะตอกโค้ดว่า94อยู่ตรงนี้ ขอโค้ด94อยู่ตรงนี้อันนั้นอยู่ในพิธีปลุกเสกเสาห้านะที่มีตอกโค้ด แล้วเขาสร้างทั้งหมด 5,000 องค์แล้วอีก 2,500 องค์ก็อยู่ที่โรงงานคือผมคิดว่าเขาน่าจะทำไม่ทันพิธีเขาก็เลยมาให้ก่อนแค่ 2,500 องค์อีก 2,500 องค์ก็นำมาให้ทีหลังนำมาให้ทีหลังแล้วก็เขาก็มาให้หลวงพ่อทบได้อธิษฐานจิตอีกหนึ่งรอบอาจจะเป็นอธิษฐานเดี่ยวแหละครับเนี่ย แล้วก็มีการแจกจ่ายกันออกไป แล้วก็มีเช่าหาตามสนามตามวัดตามวาก็มีแบบมีโค้ดและก็ไม่มีโค้ดถ้ามีโค้ดนี่แพง ถ้ามีโค้ดนี่แพงเล่นกันเหยียบหมื่นครับแล้วแต่คนเช่าหาได้เท่าไหร่เนาะ แล้วแต่คนซื้อขายกันได้เท่าไหร่ถ้าไม่มีโค้ดนี่ก็ได้บารมีหลวงพ่อทบวัดชนแดนเหมือนกันแต่ก็พาราแบบจับต้องได้พาราแบบจับต้องได้ไม่แพงจริงๆพระเขาเป็นพระหล่อฉีดนะถ้าเป็นหล่อโบราณเก๊นะครับ <laughs> ถ้าเป็นหล่อโบราณเก๊นะอันนี้คือหล่อฉีดก็คือหล่อให้เป็นน้ำทองลงไปแล้วก็ฉีดเข้าไปในองค์พระมันจะไม่มีคราบเบ้า ไม่มีคราบเบ้าเห็นไหมเห็นไหม ดูง่ายมากๆครับ ใครสนใจก็ทักมาไม่แพงพระแท้ดูง่ายสวัสดีครับ